วิธีการแก้ปัญหาร่องแก้มลึกด้วยการกัวซา สวัสดีค่ะครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตค่ะวันนี้นะคะครูธัญก็มากับคุณครูพี่
ลินค่ะ
เราจะมาสอนเทคนิควิธีการแก้ปัญหาริ้วรอยร่องแก้มลึกด้วยการ
กัวซา
กัวซาค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาด
หน้าก่อนนะคะ
แล้วก็ใช้ตัวคอลลาเจนค่ะในการทำการกัวซาอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่าค่ะพี่ลิน
ขอใช้คอลลาเจนก่อนนะคะค่ะ
เราจะใช้ส่วนนี้นะคะในการที่ขูดลงไปปุ๊บขูดเลยค่ะช่วงเลาะประมาณแก้มนะคะเลาะลงมาถึงร่องมุมปากได้เลยแปดครั้ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะเราจะเห็นโหนกแก้มตรงช่วงนี้เราจะเลาะช่วงโหนกจริงๆแล้วเราจะใช้ตรงนี้ก็ได้สันตรงนี้ก็ได้ตามความถนัดนะคะหรือเราจะใช้มุมนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของคนเลาะมาเลาะเส้นตรงนี้
อืมค่ะ
หนึ่ง สอง
ค่ะ
สี่ ห้า
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
ค่ะ
โอเคค่ะและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะพอเราเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้กวาดลงไปค่ะพี่กวาดตั้งแต่ข้างล่างก่อนจากมุมปากตรงนี้ไปที่ติ่งหูด้านล่างใช้สันมือลูดหนึ่ง สอง เติมคอลลาเจน
ค่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และคราวนี้นะคะก็เลาะใต้โหนกตรงนี้แต่ดันขึ้นถึงช่วงนี้หูบนนะคะก็คือขมับนั่นเองเริ่มค่ะใช้สันมือรีดไปด้วยเท่าไหร่ละ
ช่วงหูบนนะคะ สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
โอ้ดูคร่าวๆแล้วพี่ลินหน้ายกไปเลยนะคะลองสังเกตหน้าพี่ลินดูนะคะหน้าพี่ลินยกแบบร่องแก้มที่ลึกนี่ตื้นขึ้นเลยทันทีเพียงทำง่ายๆแค่ไม่กี่นาทีเองเราก็เห็นผลลัพธ์แล้วง่ายๆด้วยเทคนิคการกัวซานะคะเห็นไหมคะแค่แป๊บเดียวหน้าก็สวยแล้วครูเชื่ออย่างหนึ่งเลยว่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินและปัญหาของผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้คืออยากสวยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากที่จะเปลี่ยนสองมือของคุณเป็นเครื่องมือผลิตเงินใช้มือของคุณ
ใช้สองมือ ค่ะ
ในการสร้างหน้าสวยก็สามารถเรียนนวดหน้ากับครูธัญได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้อากิล่าฉลองครบรอบ หก ปีเต็มนะคะ ใครที่สมัครเรียนตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มีนาคมนะคะ คุณจะเลือกเรียนวันไหนเดือนไหนปีไหนนะคะ ดูตามตารางเรียนแต่ต้องเรียนในเฉพาะปี หกสี่ เท่านั้น
ค่ะ
คุณได้รับสิทธินะคะ รุ้นฟรีเลยกำไรทองคำค่ะเพราะครูคืนกำไรให้กับลูกศิษย์ของครูนะคะ ใครที่สมัครเรียนปุ๊บเนาะเราจะมีการจับฉลากให้กับทุกคนที่สมัครเรียนในคลาสเรียน แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ไม่หมดเพียงเท่านั้นคุณได้อาชีพทำเงินไปแล้ว คุณยังได้ gift set ไปด้วย ซึ่ง gift set นี้จะเป็นชุดที่ให้เราได้ฝึกการนวดหน้าใช่
นวดหน้าตัวเอง
เราจะมี cleansing มี scrub มีคอลลาเจน และมี firming mask ให้คุณฝึกในการนวดหน้าด้วยนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนนวดหน้าหรือเรียนกัวซา เราเรียนกันทั้งหมด สาม วันเต็ม พิมพ์คำว่าสนใจใต้ comment เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ส่งตารางเรียนให้กับคุณ และก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของพอใจใสของครูธัญเองเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ครูธัญเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกแล้วนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้ comment มา และก็อย่าลืมกดติดตามครูธัญเพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ ที่จะทำให้คุณหน้าสวยค่ะ แล้วเราสองคนนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาให้เทคนิคความงามให้หน้าสวยทันรับวันตรุษจีนค่ะ ไปก่อนนะคะ